สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะแขนสามส่วนนะคะ แต่งผ้าไหมแก้วนะคะ ตรงชายแขนแต่งผ้าไหมแก้วแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นชายระบายแต่งผ้าไหมแก้วแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น ลูกไม้ใยบวบ อ่าลูกไม้ใยบวบไม่มีฟุ้งฟิ้งในตัวผ้านะคะ เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบจ้ะซับในอัดผ้ากาวนะคะ เป็นงานสั่งตัดค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่จะมีช่วงตัวสั้น คุณลูกค้าไปถึงช่วงตัวสั้นเนี่ยค่ะช่วงตัวสั้นนะคะ ช่วงตัวสั้นนะคะ หน่อยนะ อย่าอย่าเป็นคนช่วงตัวยาวนะคะ ถ้าคนใส่ถ้าลูกค้าเป็นคนช่วงตัวยาวขออนุญาตเลยว่าไม่แนะนำสำหรับรุ่นนี้นะคะ แนะนำสำหรับคนช่วงตัวสั้นนะคะ เวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวเราเองคือเราเป็นคนช่วงตัวสั้นนะคะ เวลาเราใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะไม่ค่อยแบบว่า คือจะพอดีตัวแล้วจะใส่สวยเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงตัวสั้นนะคะ นี่นะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเป็นคนช่วงตัวยาวจะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเวลาคนที่ใส่ช่วงตัวยาวเนี่ย ตรงระบายตรงนี้ค่ะ คือเขาจะเป็นแบบว่ามันอาจจะจะลอยๆ เวลาเราใส่ก็จะแบบว่าดูไม่สวยนะคะ แต่ถ้าพี่เป็นคนช่วงตัวสั้นเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเลยนะคะ นี่นะคะผ้าถุงจะเป็นผ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคน เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะลายช้างสีเข้าชุดกับเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลม แขนระบาย ผ้าไหมแต่งผ้าไหมแก้วนะคะ แต่งผ้าไหมแก้วตรงแขน แล้วก็ตรงชายแต่งผ้าไหมแก้วด้วยนะคะ เสื้อมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบหก จนถึงไซส์ สี่สิบสี่ ราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงซิปหลังนะคะ เป็นป้ายเปิดแบบนี้นะคะ เป็นซิปหลัง ตัวนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ มีไซส์นะคะ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก นะคะ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นเสื้อตัวผ้าถุงผืนละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นผ้าถุงป้ายก็สามารถให้แม่ค้าจัดเข้าชุดให้ได้นะคะ เป็นผ้าถุงป้ายได้นะคะ ก็คือจะเป็นป้ายเอาเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเราถ้าเราเป็นถ้าเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เนี่ย ผ้าถุงป้ายก็คือเป็นแบบนี้นะคะอัดผ้ากาวแล้วนะ เย็บแบบตีเกล็ดเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นป้ายนะคะ อันนี้ให้แม่ค้าให้ดูนะคะ ป้ายอย่างเงี้ยค่ะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ ป้ายนะคะ ป้าย ป้ายซ้ายก็ได้ ป้ายขวาก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ อันนี้คือแม่ค้าป้ายให้ดู นะคะ จะประมาณนี้ เวลาเราใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้สมมติ อันนี้ อันนี้แม่ค้าป้ายให้ดู จะป้ายซ้ายป้ายขวาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราผ้าถุงป้าย ถ้าเป็น ถ้าเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ ผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดเข้าชุดแบบนี้ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สำหรับเสื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้ ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นผ้าถุงซิปหลังนะคะ เป็นผ้าถุงลายช้างแบบนี้นะคะ ผ้าถุงซิปหลังผืนนี้นะคะ ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าอืม เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลมแขนสามส่วน ปลายแขนผ้าไหมแก้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผ้าถุงก็คือแล้วแต่ยังไงก็ได้เป็นผ้าถุงซิปหลังก็ได้หรือผ้าถุงไปก็ได้แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ